โอเค ก็วันนี้จัดไอดีสวยมาให้อีกแล้วนะครับ ใครที่กำลังหาตัวโหดๆเล่นอยู่นะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบ Android นะครับ ก็มีทอง เพชรทองตามคลิปนะครับ มีเพชร 1,800 นะ สำหรับการ์ดมีพระสุทนแต่งงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโหดนะหายากด้วยนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มา แลหลังให้หานะ เหมือนเป็นตัวแลก็ว่าได้ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวซุปตาเลนน่านะครับ นี่ตัวนี้เลย นี่นะครับ เป็นตัวซุปเปอร์สตาร์นะครับ ตัวโหด เอาไว้จัดการกับนาเดียนะครับผม แล้วก็มีตัวริกะด้วย ริกะก็เป็นตัวโหด skill เยอะหายากอีกหนึ่งตัว ในวนาปก การ์ดก็มีประมาณนี้นะครับ <coughs> ราคา 2,200 บาทนะครับ ใครที่หายดีแจมๆอยู่ตัวนี้แนะนำเลย ก็ ID โหดนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ของเยอะเสมอไปนะครับ ขอแค่เรามีการ์ดดีๆ แล้วก็มีจี้หลักๆให้เราได้ใช้ แค่นั้นมันก็โหดแล้วนะครับ มันก็สามารถล่าเพชรได้สบายเลยนะ นี่ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ จี้หลักก็จะมีหมวกลา ถุงมือไดทัน นวมชก ตุ๊กตาเนวนา โอ่งดูดหมีโจรสลัดก็มีนะครับ คือจี้มันก็ดีอะนะ จี้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเป็นจี้หลักที่เราได้ใช้เล่นแน่นอน เดี๋ยวให้ดู option นะครับ หนุ่มดำแม่นยำ แป้นกระโดดนะ เป็นออฟตัดนางฟ้า แกนแม่เหล็กคิตตัน มีแป้นจรวดเวล่านะครับ เป็นออฟตัดนางฟ้านะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นออฟบอกเกาะ เมื่อกี้ดูผิด แกนหลุมดำ มีหมีโจรสลัดด้วยนะครับ เป็นหายากเลยนะจี้นี้ จี้ดีด้วย องค์ดูดตัดนางฟ้า ตุ๊กตาเนวนา นวมชก ตัดนางฟ้า ถุงมือไททันนะ แล้วก็หมวกลา ก็ จี้ออฟมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะถูกใจหลายคนอยู่นะ เพราะว่าการ์ดนี่คือแบบ มีแต่ตัวดีๆเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ